ສະບາຍດີ LT Vision มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาทำ MOU และส่งมอบสถานีโทรมาตรอัตโนมัติให้สปป.ลาว ศาสตราจารย์พิเศษดรสุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและท่านนางบุตรคำวรจิตรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสปป.ลาวร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเพื่อการเฝ้าระวังการเตือนภัยและการบรรเทาทุกข์จากปัญหาอุทกภัยระหว่างมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสปป.ลาวโดยมีกรรมการมูลนิธิและผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ในโอกาสนี้ครับท่านศาสตราจารย์พิเศษดรสุรเกียรติเสถียรไทยได้ส่งมอบสถานีโทรมาตรอัตโนมัติเพื่อตรวจวัดปริมาณน้ำฝนสภาพภูมิอากาศและระดับน้ำระยะที่หนึ่งจำนวนสิบเอ็ดสถานีที่ติดตั้งเสร็จแล้วครอบคลุมตั้งแต่ตอนเหนือสุดคือแขวงบ่อแก้วไปจนถึงตอนใต้สุดก็คือแขวงสะหวันนะเขตให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสปป.ลาวรวมทั้งได้มอบเกียรติบัตรให้แก่เจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์สปป.ลาวที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการเพิ่มศักยภาพการใช้ระบบการเฝ้าระวังการเตือนภัยจำนวนสามคนโดยจัดพิธีนี้ณหอประชุมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสปป.ลาวเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา จากนั้นครับหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายก็ได้ร่วมทำพิธีเปิดสถานีโทรมาตรอัตโนมัติอย่างเป็นทางการณกรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์และได้เข้าเยี่ยมชมการปฏิบัติงานและรับฟังบรรยายสรุปการใช้ประโยชน์จากข้อมูลปริมาณน้ำและสภาพภูมิอากาศ ที่ได้รับจากสถานีโทรมาตรอัตโนมัติเพื่อการบริหารติดตามสถานการณ์น้ำและการเตือนภัยจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของศูนย์ควบคุมน้ำสปป.ลาวที่ผ่านการอบรมจากสถาบันสารสนเทศน้ำภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิ ในช่วงบ่ายครับศาสตราจารย์พิเศษดรสุรเกียรติเสถียรไทยได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านนางปานียาท่อตู้ รองประธานประเทศสปป.ลาวณสภาแห่งชาติลาวโดยได้หารือถึงการพัฒนาความร่วมมือในการติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติให้ครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยทุกแขวงในสปป.ลาวการจัดตั้งเครือข่ายเตือนภัยระดับชุมชนในสปป.ลาวและการฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ของสปป.ลาวเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากสถานีโทรมาตรอัตโนมัติเพื่อการบริหารจัดการน้ำและการเตือนภัยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศโดยฝ่ายสปป.ลาวได้กล่าวแสดงความชื่นชมต่อความร่วมมือดังกล่าว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี